สวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุมสุคนมาพอกับบาลาอีกคือเก่ามาครับพี่น้อง มากิน มาม่าพี่น้อง เขาเอิ้นว่าเมียงมาม่ามาครับ ใส่ไข่ มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วยพี่น้องเด้อ แหมจิ้มซีฟู้ดนะ อืม ก็ มา ใส่มาม่า เปรี้ยวพี่น้อง น้ำจิ้มซีฟู้ดมาไข่ใส่ นะ อืม ครับ อืม ที่นี่ก็ได้ อืม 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 ที่มันก็ได้พี่น้อง อืม ตั้งน้ำจิ้มใส่อืม อืมมันเด็ดเลย อืม สุดยอดเลยพี่น้อง อืม อืม ครับ อืม อืม แซ่บ อืม แซ่บเลย อร่อยมากเลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามบัตรเด้อครับพี่น้องขอบคุณครับ